สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดศึกแล้ว ประชาธิปัตย์ทวงสปิริต ศักดิ์สยาม ยกเคส รัฐมนตรีนิวซีแลนด์ ลาออกจากตำแหน่งทันที นางสาวพิมพ์รพี พันธุ์วิชาติกุล สสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่เชื้อไวรัสโควิด-19 แพร่ระบาดในคณะรัฐมนตรี หรือครม.และสสว่า ถ้ามีการติดโควิด-19 จากเหตุทำงาน ลงพื้นที่แก้ปัญหาให้ประชาชน เหมือนกรณีนายวีระศักดิ์ วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ถือเป็นเรื่องที่น่ายกย่องว่ามีความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ แต่หากการติดเชื้อโควิด-19 เกิดจากการไปเที่ยวสถานบันเทิง เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ เพราะถือว่าขาดจิตสำนึก เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย กลับกระทำการละเมิดกฎเกณฑ์ที่ตัวเองสร้างขึ้น เพื่อให้ประชาชนปฏิบัติอยากให้ย้อนกลับไปดูข่าวต่างประเทศ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมปีที่แล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนิวซีแลนด์ ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่ง เพียงแค่เพราะเขาถูกวิจารณ์ จากการพาครอบครัวไปเที่ยวทะเล และขี่จักรยานบนภูเขา ในช่วงที่นิวซีแลนด์ยังอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศ แต่ของประเทศไทยเราพบชนชั้นนำในทางสังคม และภาคการเมืองกาดตกกันต่อเนื่อง โดยไม่เคยเห็นการแสดงสปิริตใดๆ ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือ คนเริ่มขาดความเชื่อมั่นว่าจะมีการปกปิดข้อมูลเพื่อปกป้องใครหรือไม่ เรื่องนี้สำคัญต้องให้ข้อมูลเป็นจริงต่อสังคม การปฏิบัติต้องเท่าเทียม เพราะหากประชาชนไม่ไว้วางใจในยามวิกฤต อาจจะเกิดความโกลาหลตามมาได้ นางสาวพิมพ์รพีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ